ปลาเข็งยังดิ้นอยู่ ดังปิ้น ปลาเข็งยังดิ้นอยู่ ดังปิ้น ปลาข่อยขี้กระติกเป็นขี้กระติกลุยน้ำ มีไหมใช่ไหมเออเห็นไหมปลาเข็งปลาขะปลาเข็ง หลายตัวเติบอยู่คนจ้ะปลาสูตรหลายตัวอยู่จ้าจ้ะ ปลาสูตรหลายตัว ปลาเข็งยังดิ้นอยู่ ดังปิ้น มันมีป่ามันก็คือว่าแล้วเนาะป่าหลายกุ้งกับบ่มีเพราะว่าป่ามันกินกุ้ง คันมองใดป่าใหญ่บ่มีมันค่อยสิมีกุ้งจ้ะจ้ะปลาสูตรหลายตัวอยู่จ้าจ้ะ ปลาสูตรหลายตัว อันนั้นด่างสี่เส้นจ้า ปลาตะเพียน อาปากพังงาพังงานี่ปลาสูตรจ้าปลาสูตร โอ้ปลาเค็งตัวใหญ่แห้ง <coughs> น้ำหวยนี่น้ำยังไหลอยู่จ้ามาเด้ออาบน้ำแต่เช้าจ้า เห็นปลาแล้วหมานอยู่ มาอาบน้ำเด้อผู้ใดยังบ่อาบเจ็ดโมงแล้วจ้า ขี้กระติก ขี้กระติกเด้อนั่นเด้อ ตอนน้ำตรงนี้เจ็ดโมงแล้วจ้า ขี้กระติก ขี้กระติกเด้อนั่นเด้อ ตอนน้ำตรงนี้ก็มีอยู่บ้อนอยู่นู่นขาวๆอยู่ สีเจ็ด <laughs> ด่างปิ้นเบิดพุ่นทางพุ่นน่ะ ด่างสี่เส้นทางตอนเดียวทั้งดอกสันๆ โอ้ย ด่างสี่เส้นทางตอนเดียวทั้งดอกสันๆ เดี๋ยวค่อยทาเบิ้งบัดขึ้นมาแล้วเนาะพี่น้อง มาเด้ออาบน้ำแต่เช้าจ้า เห็นปลาแล้วหมานอยู่ มาอาบน้ำเด้อผู้ใดยังบ่อาบน้ำ <coughs> ดีเงาะปลาข่อยขี้กระติกเป็นขี้กระติกลุยน้ำ มีไหมใช่ไหมเออเห็นไหมปลาเข็งปลาขะปลาเข็ง หลายตัวเติบอยู่เห็นโมงแล้วจ้า ขี้กระติก ขี้กระติกเด้อนั่นเด้อ ตอนน้ำตรงนี้ เดี๋ยวค่อยทาเบิ้งมัดขึ้นมาแล้วเนาะพี่น้อง ด่างซี่เส้นทางตอนเดียวทั้งดอกสันๆ นี่ลึกอยู่ ด่างซี่เส้นทางตอนเดียวทั้งดอกสันๆ ถ้าคอยขี้กระติกเป็นขี้กระติกลุยน้ำ มีไหมใช่ไหมเออเห็นไหมปลาเข็งปลาขะปลาเข็ง หลายตัวเติบอยู่ ดีเงาะปลาลึกอยู่ ปลาตะเพียน อาปากพังงาพังงานี่ปลาสูตรจ้าปลาสูตร โอ้ปลาเค็งตัวใหญ่แห้ง จ้าปลาสูตรหลายตัวอยู่จ้าจ้า ปลาสูตรหลายตัว เห็นบ่จ้าคุณน่ะ เห็นบ่จ้าคุณน่ะ หมอกกะหลาย อยู่ในน้ำมันขี้กระติก องลงองลงอยู่พุ่นน่ะ หมอกกะหลาย อยู่ในน้ำมันขี้กระติก องลงองลงอยู่พุ่นน่ะ ด่างปิ้นเบิดพุ่นน่ะทางพุ่นน่ะ ปลาเข็งยังดิ้นอยู่ ด่างปิ้น ปลาเข็งยังดิ้นอยู่ ด่างปิ้น ปลาเข็งยังดิ้นอยู่ ดังปิ้น น้ำหวยนี่น้ำยังไหลอยู่จ้ามาละจ้ามาแล้วปลาน้อยก็หลายอยู่ ปลาเข็งมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยนะ ปลาเข็ง จ้าปลาสูตรหลายตัวอยู่จ้าจ้า ปลาสูตรหลายตัว ปลาตะเพียน อาปากพังงาพังงานี่ปลาสูตรจ้าปลาสูตร โอ้ปลาเข็งตัวใหญ่แห้ง โอ้ย แต่มันมีป่าใหญ่มันบ่ใครมีกุ้งมาใส่กุ้งมันเลยใส่บ่ใครได้เลยบ่ใครได้ก็เลยบ่มาใส่น้ำ
ไปมองลึกผมอยู่
ปลามันอยู่ตื้นๆตรงนั้น ปลาตะเพียน อาปากพังงาพังงานี่ปลาสูตรจ้าปลาสูตร โอ้ปลาเข็งตัวใหญ่แห้ง เดี๋ยวค่อยทาเบิ้งบัดขึ้นมาแล้วเนาะพี่น้อง หมอกกระไร อยู่ในน้ำมันขี้กระติก องลงองลงอยู่พนนะ ดีเงาะปลา <laughs> จ้ะปลาสูตรหลายตัวอยู่จ้าจ้ะ ปลาสูตรหลายตัว ปลาเข็งยังดิ้นอยู่ ดังปิ้น มาละจ้ามาแล้วปลาน้อยก็หลายอยู่ ปลาเข็งมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยนะ ปลาเข็ง มาละจ้ามาแล้วปลาน้อยก็หลายอยู่ ปลาเข็งมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยนะ ปลาเข็ง แต่มันมีป่าใหญ่มันบ่ใครมีกุ้งมาใส่กุ้งมันเลยใส่บ่ใครได้เลยบ่ใครได้ก็เลยบ่มาใส่ เดี๋ยวค่อยทาเบิ้งบัดขึ้นมาแล้วเนาะพี่น้อง แต่มันมีป่าใหญ่มันบ่ใครมีกุ้งมาใส่กุ้งมันเลยใส่บ่ใครได้เลยบ่ใครได้ก็เลยบ่มาใส่ น้ำหวยนี่น้ำยังไหลอยู่จ้ะโอ้ย ลึกอยู่ <laughs> เจ็ดโมงแล้วจ้า ขี้กระติก ขี้กระติกเด้อนั่นเด้อ ตอนน้ำตรงนี้ แต่มันมีป่าใหญ่มันบ่ใครมีกุ้งมาใส่กุ้งมันเลยใส่บ่ใครได้เลยบ่ใครได้ก็เลยบ่มาใส่อยู่ปลาเค็งมีแต่ตัวใหญ่ๆแค่ปลาสูตร